กราบนมัสการพระเดชพระคุณ ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม ประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศ เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม องค์ประธานในพิธีและพระเถรานุเถระทุกรูป สวัสดีท่านสิงห์ทองลาภพิเศษพันธ์ เอกอัครราชทูตไทยณกรุงโตเกียว และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน กับผมรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับเชิญเป็นที่ปรึกษาสมัชชาสงฆ์ไทยในญี่ปุ่น และได้กล่าวสุนทรพจน์ณท่ามกลางมหาสมาคมนี้ พระธรรมทูตคือผู้ที่ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติศาสนกิจอันสำคัญยิ่ง คือการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเถรวาทเชิงลุก ออกไปสู่นานาประเทศทั่วโลก กับผมเข้าใจดีว่าการปฏิบัติหน้าที่พระธรรมทูตในต่างแดนนั้น ต้องอาศัยความอดทน เสียสละเป็นอย่างมาก เพราะต้องปฏิบัติศาสนกิจในดินแดนที่เราไม่คุ้นเคย ทั้งภาษา อาหาร ผู้คน ประเพณี กฎหมาย ดินฟ้าอากาศ เมื่อเหลียวมองไปในอดีตแล้ว พระเจ้าอโศกมหาราช ได้ทรงส่งพระธรรมทูตเก้าสาย เผยแผ่พระพุทธศาสนาไปดินไปในดินแดนต่างๆ ซึ่งสายหนึ่งในนั้นก็คือพระโสนะและพระอุตระ ซึ่งได้นำคณะมาเผยแผ่พระพุทธศาสนา ยังดินแดนสุวรรณภูมิ ทำให้พระพุทธศาสนาประดิษฐานมั่นคง ลงในดินแดนแถบนี้มากว่า สองพัน ปี กล่าวได้ว่าที่เราชาวไทยได้มีพระพุทธศาสนาเป็นประทีปธรรมนำทางชีวิตมาตลอดประวัติศาสตร์ ก็เพราะความอดทนเสียสละของพระธรรมทูตคือพระโสนะและพระอุตระนั่นเอง หากเปรียบกับการผลิตสินค้าแล้ว ทุกประเทศต่างก็พยายามผลิตสินค้าส่งไปขายในดินแดนต่างๆ ศาสนาต่างๆก็พยายามเผยแผ่มายังประเทศไทยเช่นกัน หากเราทำเพียงอยู่ในประเทศเหมือนพยายามผลิตสินค้าเพื่อทดแทนการนำเข้าอย่างเดียว ในระยะยาวก็ยากจะสู้เขาได้ เราต้องพยายามผลิตสินค้าส่งไปขายทั่วโลก ซึ่งทำให้เราต้องพัฒนาคุณภาพสินค้า กระบวนการบริหารจัดการ และการส่งเสริมการขาย จนมีมาตรฐานโลก เมื่อนั้น เราจะทำได้ทั้งการรักษาตลาดในประเทศ และเป็นและเปิดตลาดใหม่ในต่างประเทศ การทำงานของพระธรรมทูตก็เปรียบเสมือนการเผยแผ่เชิงรุก ไปทั่วโลกนั่นเอง ซึ่งจะเปิดวิสัยทัศน์และยกระดับการทำงานเผยแผ่พระพุทธศาสนา ทั้งภายในและต่างประเทศในที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในปัจจุบัน ซึ่งองค์ประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศ ก็คือท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ ท่านมีประสาทท่านมีประสบการณ์ตรง ในการเผยแผ่ในต่างแดน มาอย่างยาวนานร่วม ห้าสิบ ปี เป็นผู้ก่อตั้งวัดธรรมาราม นครชิคาโก สหรัฐอเมริกา เป็นคณะผู้ก่อตั้งสมัชชาสงฆ์ไทยในอเมริกา ได้ได้รับเลือกให้เป็นประธานสมัชชารูปแรก โดยเป็นติดต่อกันถึง หก สมัย นอกจากนี้ ยังเป็นผู้สร้างวัดพุทธวาสนครฮิลตัน รัฐเท็กซัส วัดพุทธรังสี นครไมอามี่ รัฐฟลอริดา และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง วัดนวมินทรราชูทิศ นครบอสตัน เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้า ในวโรกาสครองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งได้กลายเป็นวัดไทยในต่างแดนที่ใหญ่ที่สุดในโลก ภายใต้การกำกับดูแลของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ จึงมั่นใจได้ว่า งานพระธรรมทูตในต่างแดน จะเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นอย่างแน่นอน กระผม ขอกราบอนุโมทนา กับพระธรรมทูตทุกรูปทั่วโลกที่ได้เสียสละอุทิศตน ทำงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาอย่างเข้มแข็ง ขอแสดงความยินดี ในการจัดตั้งสมัชชาสงฆ์ไทยในญี่ปุ่น กับผมและบริษัท NatureGift จำกัด ขอสนับสนุนการทำงานของสมัชชาสงฆ์ไทยในญี่ปุ่น และพระธรรมทูตทั้งหลายอย่างเต็มกำลัง ขอกราบนมัสการด้วยความเคารพอย่างสูง กราบขอบพระคุณครับ